สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นัดมีรถสวยๆนะคะ เข้ามาอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ เป็นรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ราคาเพียง 460,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อมาหานัดได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษถูกสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 4 ปี 2.59%เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆนะคะ 7 ปีนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยอยู่เพียง 2.99%เท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะคะ เราสามารถเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าการเคลมการเปลี่ยนอะไรเนี่ย เขาจะเข้าศูนย์ตลอดเลยนะ เราสามารถตรวจสอบประวัติได้นะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสกันไปเลยนะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินเป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลง่าย ๆนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ารอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลยนะคะ ได้เป็นโฉมไม่ได้เชนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 7กไก่ฮนกฮูก 6102 กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่จริง ๆนะคะ ดูจากการเขียนหน้ากระจกนะคะ ก็คือเพิ่งประมูลเข้ามาเลยนะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นัดรีบมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางปี 2021 นะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเดิมๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้าน สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้มีติดอยู่ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สภาพสวยเลยนะคะ ขอบเหลี่ยมด้านข้างตัวรถนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มียับยุยี่นะคะ ขอบเหลี่ยมเดิมๆสวยๆเลยนะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ลูกค้าภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ อยู่เพียง 119,171 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะแอร์นะคะ เป็นแอร์กลมๆ หมุนได้ 360 องศา เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยสวยๆนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ คันนี้นะ ได้เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้เลยนะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีระบบกันเลื่อนไถลมาให้พร้อมเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านในนะคะ ให้ 2 ใบนะคะ ลูกค้า ภายในสวยๆกันเลยนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ฝ้าเพดาน ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใด ๆเลยนะคะ ฝ้าสวยๆ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะอาจจะมีช้ำบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวดูแลเก็บปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งเนาะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าเน้นให้ดูโครงสร้างเป็นหลักก่อนนะ เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปดูไฟท้ายเพราะว่าปี 18 เนี่ยไฟท้ายเขาสวยมากๆเลยนะคะ เสียงเครื่องแน่น ๆ เลยนะ เดี๋ยวเราเปิดไฟหน้าแล้วก็ไปดูไฟด้านท้ายกันนะคะลูกค้า
การดำรงชีวิตที่ดีจะต้องปรับปรุงตัวตลอดเวลา การปรับปรุง
รอบคันสวยๆนะคะ ไม่มีรอยชนหนักมาเลยนะ มาก่อนที่จะไปดูไฟท้ายมาดูห้องเก็บห้องผู้โดยสารด้านหลัง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างๆนั่งสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่ง มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้2รูนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ขอบยางนะ ดึงลงมาดูได้เลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลเลยนะ เราคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ ไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะคะ ลูกค้าเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเลยนะคะ เป็นตัว Corolla Altis 1.6 ตัว G นะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ คานด้านในนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ คานด้านในนะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ บอดี้ด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย ขอบยางเดิมๆจิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้า บอดี้ด้านหลังจุดเม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดติดต่อมาได้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใด ๆนะคะ อาจจะมีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆนะคะ ลูกค้า แต่ว่าชนหนักถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ เดี๋ยวเราปรับสภาพเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปสวยถูกใจแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะคะ 7 ปีเนี่ยดอกเบี้ย 2.99%เท่านั้นเองนะคะ ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ 7,000 ปลายๆนะคะ ลูกค้าถือว่าถูกมากๆเลยนะ ออกรถช่วงนี้มีแต่คำว่าคุ้มนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดรีบติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้รอบคันเลยนะคะ จะบอกว่ารถปี 18 นะคะ อันติดปี 18 เนี่ยกระจกเดิมรอบคันเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะปี 18 เขาเป็นกระจกที่เก็บเสียงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นกระจกเก็บเสียงนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าเดิมแท้ทุกบานนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอโทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ดูโอ VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด4สูบ1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมนะ ไม่มีในส่วนของคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าคานหน้าด้านในนะคะ เดิมๆนะไม่มีคดไม่มีงอ part อะไรนะคะ อยู่ครบเลยตรวจสอบได้นะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคานหน้าหม้อน้ำก็เดิมนะคะ ลูกค้าไม่คดไม่งอ จุด mark แต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแก้มเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มโตโยต้าต้องฝากระโปรง มีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่สติกเกอร์มอกนะคะ ติดอยู่ครบเลยจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปคุ้มค่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ลูกค้าปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ห้ามพลาดเลยต้องบอกว่า อันติสเนี่ยเป็นรถที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งของเพชรยนต์เลยนะคะ แล้วก็ตัวโคโรล่าอันติสนะคะ ก็คือแบรนด์โตโยต้าเนาะก็เป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วนะคะ มีศูนย์บริการรองรับอยู่ทั่วประเทศนะคะ เครื่องยนต์อึดถึกทนอะไหล่หาง่ายราคาถูกด้วยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ เบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ รุ่น Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ คันนี้ราคา 460,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ หรือว่าใครนะคะที่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ มาได้เลยนะคะ เต็นท์เปิดทุกวันนะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ